สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin นะครับครับผมสำหรับช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งสะสมมาอยู่ 9 ปีนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมได้เข้ามาศึกษาหาความรู้หาข้อมูลราคาเหรียญหรือว่าลักษณะของเหรียญนะครับแล้วก็มีเหรียญแบบไหนที่ออกมาใหม่ครูโด่งก็จะนำเหรียญนั้นมารีวิวแล้วก็มาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบข้อมูลกันนะครับ พร้อมกับบางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ เข้ามาสะสมด้วยบอกก่อนเลยนะครับว่าเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งรับซื้อครูโด่งก็รับซื้อนะครับเพราะว่าเรานอกจากเราเป็นนักสะสมแล้วบางครั้งเราก็นำเหรียญที่เราได้มารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูโด่งจะมาประกาศตามหาเหรียญ10 บาทนี่ครับรัชกาลที่5แล้วก็รัชกาลที่9นะครับครูโด่งตั้งเอาไว้อยู่ที่ 15,000 บาทแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับต้องการมากกว่าหรือว่าต้องการยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูก่อนนะครับเหรียญที่ครูโด่งยังรับอยู่เรื่อยๆก็คือเหรียญ1บาทครุฑ2517นะครับสำหรับเหรียญ1บาทครุฑ2517เนี่ย คือส่วนตัวแล้วนะครับครูโด่งก็จะนับถือองค์พญาครุฑนะครับก็จะนำมาแขวนคอด้วยอะไรด้วย เหรียญนี้นะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้เนี่ยครูโด่งก็จะรับซื้ออยู่ที่ 20-27 บาทนะครับ 20-27 บาทเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ 25 บาทนะครับแต่ก็ต้องดูสภาพนะครับเพื่อนำมาวิเคราะห์แล้วก็นำมาประเมินสำหรับเหรียญนี้ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องว่าตอนนี้ได้มา จะพันเหรียญแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ ด้วยการที่เรารักแล้วก็ชื่นชอบนะครับโดยเฉพาะเวลาครูโด่งไปเขาเรียกว่าไปอุทยานแห่งชาติไปนอนค้างอุทยานแห่งชาติก็จะนำเหรียญเนี่ยพกไปด้วยมีความรู้สึกไม่รู้นะครับใครเหมือนครูโด่งป่ะไม่รู้มีความรู้สึกว่าอุ่นใจ นี่ครับผมถ้าเกิดใครมีก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับนี่ครับส่งมาที่โด่ง SC 2375แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับจะถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งตอบกลับแน่นอนครับเพราะว่าเราอยากได้นะครับ ทำความเข้าใจกันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญที่มาพูดคุยหรือว่าสอบถามนี่อาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่าวันหนึ่งก็จะมีเพื่อนๆพี่น้องเข้ามาพูดคุยกันเนี่ยเป็นหลายร้อยข้อความครับผมโอเคนะเดี๋ยวมาถึงกับอีกเหรียญหนึ่งที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าในหลวงรัชกาลที่5แล้วก็รัชกาลที่9เหรียญนี้จะเป็นเหรียญครุฑอีกเช่นเดียวกันก็คือเหรียญ10 บาทนะครับ10 บาทครบ100 ปีธนาคารไทย พาณิชย์หรือว่าธนาคารไทยแห่งแรกนะครับครบ100 ปีด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็รัชกาล ที่5ซึ่งเป็นทั้งสองพระองค์นี้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะของครูโด่งนะครับใคร ยังไงแต่ว่าของครูโด่งนี่ก็จะรักแล้วก็เคารพพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นองค์พญาครุฑนะครับเหรียญอย่างที่ทราบกันดีนะครับครูโด่งนี่จะนับถือองค์พญาครุฑเป็นส่วนตัวด้วยอยู่แล้วเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อครูโด่งรับซื้อเหรียญ10 บาทนี่นะครับไม่ต้องผิดปกติเลยเพียงแต่ว่าครูโด่งอยากได้ที่เป็นถุงกลมนะครับที่มีอยู่ในถุงกลมถุงกระสอบนะครับ100 เหรียญ100 เหรียญนะครับครูโด่งให้ 15,000 บาทก็เฉลี่ยแล้วตกเหรียญละ150 บาทถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องคุณลุงคุณป้าคนไหนมีที่เป็นนักสะสมรุ่นเก่าแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันนะครับครูโด่งก็ยินดีนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่เราตามหาด้วยแล้วก็อยากได้ด้วยวันนี้สั้นๆเลยนะครับถ้าใครมีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตเบรกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญเนี่ยตอนนี้ครูโด่งก็มีอยู่ 20-30 เหรียญแล้วก็ทยอยซื้อมานะครับแต่ว่าเราก็อยากได้เป็น100 เหรียญ นี่คือเหรียญทั้ง2เหรียญนะครับคือส่วนตัวเราชอบนะครับชอบแล้วก็รักนี่ครับผม โดยส่วนตัวนะครับเห็นไหมเอ่ยทั้ง2เหรียญนะครับถ้าเกิดใครมีแล้วพร้อมที่จะแบ่งปันครูโด่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับ สำหรับวันนี้ ง่ายๆสั้นๆนะครับช่วงนี้นี่ขนาดกำลังจะรีวิวนะครับฝนตั้งเขาเตรียมโปรยลงมาแล้ว เพื่อนๆพี่ๆน้องขับรถไปทำงานนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของนะครับขายของฝนตกก็ขายของลำบากเนาะครูโด่งแนะนำนะครับก็หัดขาย เขาเรียกว่าเพิ่มประสบการณ์เพิ่ม skill ตัวเองโดยการขายของออนไลน์บ้างอย่างน้อยถึงแม้เราจะขายของหน้าร้านฝนตกคนมาซื้อน้อยแต่อย่างน้อยเราก็ยังขายของได้นะครับถึงแม้อาจจะไม่มากเท่าที่ควร แต่ว่าถ้าเกิดขายได้ทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นผลประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องเองครับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And